เนาะคือวัด พรหม ไสยรามบ้านกะหลองพี่น้องนี่ประตูประตูโขงที่ยาเพิ่นสร้างเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปในวัดเพิ่นนี่นะพี่น้อง ก็เป็นมื้อวันที่สิบเอ็ดพี่น้องเป็นมื้อเต้ามือโฮมของงานบุญ บุญของเข้าบุญประเพณีนะพี่น้องเนาะบุญประเพณีของลาวเฮาเนาะแต่ว่าบ้านบ่าวเซงแล้วแหละเนาะอันนี้ก็เป็น ร้านค้าขายที่ว่าที่จะมาค้าขายในมืองานบุญเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอเชิญชวนบรรดาท่านเนาะที่เข้ามาเห็นมาชมนี่เชิญชวนมาเที่ยวได้เนาะ มามาลิ้นมาเที่ยวอยู่ที่บ้านกะลองใต้บ้านกะลองวัดนี่นะพี่น้องเนาะ เนาะก็สิมาให้บนพุ่น แดดแห้งนะพี่น้องตอนนี้เนาะ เป็นเป็นกลางหน้าเลยนะพี่น้องแบบบ้านๆเลยนะพี่น้องเนาะไปนี่ก็จะเป็นบ้านเพิ่นเนาะนี่ก็วัดที่ เราเสียงมาถ่ายรีวิวเนาะพี่น้องเนาะ Hello everyone, welcome to my channel ก็สุขสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนมิตรสายเบิร์ดสุขุสุขคนว่าอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่แดนไกลถึงสหรัฐอเมริกาพี่น้องมื้อนี้มาพบกับบ่าวเสงบึงทะเลเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเสงบึงทะเลอยู่ที่วัดพรหมไสยรามเนาะบ้านกะลองเมืองพะลานไสแขวงสะหวันนะเขตเนาะเป็นบ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงกันกับบ้านบ่าวเสงเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าบ่าวเสงนี่มาถ่ายรีวิวเนาะวัดบ้านเพิ่นเนาะเพราะว่ามี เอฟ ซี ของบ้านกะลองนี่เนาะ ให้บ่าวเสงนี่มาถ่ายรีวิวอันวัดบ้านเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นในสมซ่องเป็น เอฟ ซี ของบ่าวเสงเนี่ยเพิ่นอยากเห็นเนาะวัดบ้านเพิ่นนี่ออกซ่องของบ่าวเสงเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่าวเสงก็ขอขอบใจหลายๆเนาะมื้อนี้บ่าวเสงก็มาถ่ายทำถ่ายวิดีโอ รีวิวเนาะ ให้พี่น้องรับชมรับฟังรับเบิ่งนะพี่น้องเนาะก่อนสิไปติดตามนะพี่น้องบ่าวเสงขอฝากช่อง YouTube และแฟนเพจบ่าวเสงบึงทะเลเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปกดติดตามกดกระดิ่งนี่เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเสงนี่ทำคลิปทำช่องวิดีโอต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเว้าแล้วก็พาพี่น้องนำเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ กาสิพาพี่น้องเลาะๆเบิ่งเนาะ เบิ่งอันวัด บ้านเพิ่นนี่เนาะพี่น้องเนาะ
กดกดไลค์แล้วมีโซ่
เขียนพี่น้อง
ไม่ใช่
บ่าวเสงก็สิโฮม ทำบุญนำนำญาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาฮอดวัดมาฮอดพุทธศาสนากะ เนาะพี่น้อง ก็มาโฮมทำบุญกันคือญา ญาเพิ่นเนาะ การนมัสการย่า
อ่าเจริญพรเจริญพรอยู่ดีมีมันขวัญยืนทุกผู้ทุกคนเจริญพร
นี่ก็คือ อันนี้คือย่าเพิ่นผู้ดูแลปกปักรักษาวัดแห่งนี้เนาะนี่คือคือองค์นี้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ดังเด้อพี่น้องนะทางอันทางอันวัดป่าเพิ่นก็มีช่องของของของย่าเพิ่นอยู่เนาะก็ เอฟ ซี ของบ่เสงที่ว่าเข้ามาชมคลิปชมช่องวิดีโอของบ่เสงนี่ถ้าเห็นแล้วเนาะก็เป็นคนเมืองเดียวเป็นนี่แหละพี่น้องก็เข้าเข้าให้กำลังใจย่าย่าเพิ่นนี่เด้อพี่น้องและลูกศิษย์ลูกหาย่าเพิ่นถ้าเห็นคลิปวิดีโอของบ่เสงนี่ยังบ่ทันกดติดตามให้บ่เสงเนาะก็ให้กำลังใจบ่เสงเนาะพี่น้องเนาะจะทางด้านอันช่อง YouTube และแฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบใจหลายๆเนาะก็บ่เสงนี้มีปัจจัยนำอยู่ก็อันสิมีปัจจัยกับบ่ลงบ่หลายดอกพี่น้องมาร่วมทำบุญทำกุศลในย่าเพิ่นนี่สร้างบูรณะศาสนาเนาะพี่น้องเนาะก็บรรดาท่านเนาะที่เข้ามาชมนี่ก็ให้ได้บุญได้กุศลไปพร้อมๆกับมันบ่เสงเนาะ
สาธุสาธุมันขวัญยืนเป็นกุศลผลทานค้ำชูรุ่งเรืองศาสนาเด้อ
โดย
ขอให้มีคนติดตามหลายๆอายุมั่นขวัญยืนในพุทธศาสนาอยู่ดีมีแรงสาธ
โดย โดย สาธุ
ุ
ก็คือย่าอยู่อยู่จักองค์อยู่ในวัดนี่ย่าโดย
อยู่องค์เดียวย่านี่แหละกับจั่วสาม
โอ้โจสามเนาะโดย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 
แม่น
แล้วสร้างยังวะย่าคือเห็นทางหลังย่าอยู่สร้าง
เออสร้างกุฏิที่พักสงฆ์
สร้างกุฏิ โอ
สร้าง้กุฏิวิหารที่พักสงฆ์ของครูบาอาจารย์
โดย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 สร้างกุฏินะพี่น้อง
กุฏิ
แล้วย่าองค์องค์นี้บ่แม่นประจำในวัดนี่บ่
บ่มายามเพิ่นมาเล่นมายาม
โอ้ปกติย่าประจำอยู่วัดใดโดย
อยู่ทางแขวงเซกองพุ่นน่ะ
โอ้พี่น้องอยู่แขวงสิกองมาไกลเด้พี่น้องเด้อ
<laughs> แขวงเซกอง อ่าอยู่อยู่เมืองท่าแตงนะ
โอ
อยู่เมืองท่าแตง
้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเด้อนี่เนาะฟังเว้า
<laughs> คันไปผ่านก็พยายามให้เด้ออยู่เมืองท่าแตง
โอ้โดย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 
วัดอยู่ใกล้วงเวียนเลย
โดยโดยโดยโอ้ขน้อย
วงเวียนมีกกโพธิ์ใหญ่
ยินดียินดีขน้อยยินดีหลายกาเนาะพี่น้องบ่าวเสงนี่มาตามคำขอของ เอฟ ซี ให้มาทำอ่าคลิปวิดีโอวัดบ้านบ้านเพิ่นนี่เนาะอันเพราะว่า เอฟ ซี ทางบ้านกะหลองนี่อยากเห็นวัดบ้านเพิ่นออกทางช่อง YouTube ของบ่าวเสงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าวัดบ้านเพิ่นนี่กำลังสร้างสากะบ่าวเสงนี่ก็สินิมนต์ย่าเพิ่นให้เขาพาไปเบิ่งจุดที่เพิ่นสร้างเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ก็ก็ซอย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 ส่งเงินมาทำบุญทำกุศลสร้างบูรณะศาสนาเลยพี่น้องแล้วท่านใดที่ว่ามีจิตใจใส่ศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะการ่วมมาสร้างบุญสร้างกุศลได้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ที่วัดบ้านกะหลองนี่พี่น้องเนาะการนำหญ้าเพิ่นโดยตรงนี่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่จักอันบ่อนไปบ่อนมาหยังก็เอาโลโปข้าวมาทางอันซ่องบ่เซ็งก็ได้หรือทางอันซ่องอันของอันหญ้าเพิ่นก็ได้เนาะขอนิมนต์หญ้าพาขาน้อย
ไปมุ่นสมัครไป
และพาอันพี่น้องเข้าไปเบิ่งในจุดที่สร้าง
หน่อยก็ไปบ่ บ่ว่าสิไปบ่ไปไปไปเนาะ
นี่เนาะ นั่นแหละมนต์มนต์มนต์ยามนต์มนต์
มือมือซ้ายมือขวาเนาะ
มนต์เบิด นี่เนาะพี่น้องนี่ก็คือเพิ่นกำลังสร้าง
กำลังโบก
สร้างใหญ่เพิ่นก็วับวับวับบ่บ่บ่พักผ่อนเพิ่นหยุดเลยได้อะไรโอ้ยสร้างเพิ่นนี่เนาะ
ยังโบกผนังยัง
นี่เนาะ อ๋อนี่
ข้างหลัง
โบกผนังหรือว่าผา
อ่า
ซีมั่งผาปูนนั่นเองพี่น้องเนาะ
ยังข้างหลัง
โดยโดยโดย
ความยาวสิบห้าเมตรคูณห้าเมตร
สิบห้าคูณ
ห้าเมตร
คูณห้าเมตรเนาะพี่น้องเนาะ
สูงสามเมตรห้าสิบ
โดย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 
ตอนนี้ก็โบกก็ยังทางด้านด้านด้านหลัง
โดยโดย
ยังข้างหลัง
โดยโอ้อย่างด้านหลัง
ยังเหลือแต่ข้างหลังโบก หลัง นี่ ด้านหลัง
โอ้พี่น้องทางด้านหลังนี่ยังอยู่
นี่ด้านหลังก็ คอยเฮ็ดคอยไปแหล้วตามกำลังศรัทธา
โดยโดยโดย โดยโดยโดย
คอยสร้างคอยเฮ็ดไป
แล้วข้างในเด้ญาข้างนอกขอขอขอชมข้างในโดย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 
ก็ทางให้ให้เนาะ มามาขอมาให้
อันนี้ข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังอยู่เนาะที่เพิ่นจะสร้างขึ้นมา นี่เนาะพี่น้อง
เด้นี่หลายร้อยปีเด้นี่กูม่วงนี่
โอ้พี่น้อง
นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่นี่นี่
ต้นม่วงเพิ่นนี่เพิ่นว่าหลายร้อยปีเลยพี่น้องเนาะ
ต้นเดียวเรื่องต้นเดียวนะ หลายร้อยปีแล้วนี่ต้น
ระดับห้าหกคนอุ้มเด้พี่น้อง
ปีแล้วนี่ หลายร้อยปีแล้วนี่
โอ้ ว่าไงดีพี่น้องเนาะ
ในโลกนี่ถือว่าในวัดนี่มีกกเดียวเนี่ย
โอ้มีกงเดียวพี่น้องอืมต้นมะม่วงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
หลาย
โดยโดย
ร้อยปีแล้วแต่ครูบ้าก็เตือนเขาแหละ
โยคันว่า
อันนั้นก็จะเป็นห้องกองเก่าอันนั้นนี่ห้องกองเก่าอันนี้ห้องกองใหม่เพิ่น
อ๋อ โดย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 
แต่ยังติดแค่ดอกแค่ด้านตากะโลหั่นแหละก็คอยเป็นคอยไปแล้วพอเอ้ย
โดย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 
เรื่อย ตามกำลังศรัทธาญาติโยมเพิ่นรวมอนุโมทนาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ
อืมหลัง
ไปทีละขั้นตอน
หลังคาเพิ่นก็ขึ้นแล้วพี่น้อง
อืม บอก ครูบาสามเณรและช่วยกันเฮ็ดนำ
อืมโดยโดยโดย
อันนี้ด้านในก็แล้วแล้วโบกด้านใน
โดย
แล้ว
โอ้นี่พี่น้อง
อืมคือว่า
ด้านใน
น่าจะโบกแล้วของสามเณรแล้ว
โดยโดยโดย
เป็นที่พักที่เช่าของครูบาอาจารย์ญาติโยมมา มาเช่าได้นะเป็นหอพักศูนย์รวม
โดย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 โอ้ โอ้เป็นเป็นหอพักส่วนรวม
ครูบาอาจารย์ทางไกลทางไกลก็มาพักมาเช่าได้
อืม อันนั้นย่าอันสร้างมาได้จักปีแล้วย่า
สร้างมาได้ หกเดือนเจ็ดเดือนนะ
โอ้ไวสมควรเด้อพี่น้องเนี่ย
สาธุโมทนานำญาติโยมเพิ่นอุปถัมภ์ค้ำชู
หกเจ็ดเดือน โอ้โดยโดยโดย
ช่วยผู้หาผู้สิบก็ได้ไว้อยู่ได้นำญาติโยมเพิ่นโมทนาช่วย
โดยโดย โดย แล้วนี่ย่าอัน
นะ
คือว่าเขาน้อยได้ยินข่าวว่าสิมีบุญว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละไวๆโดย
เออมื้ออื่นนี่แม่นบุญกองเข่าประจำปีและอยู่ทางพระรองเมืองพระลาน
โอ้บุญประจำปีเนาะโดยโดยโดย
ก็เรียนเชิญญาติโยมมาเที่ยวมาชมได้เด้อบุญกองเข่า
โดยโดยโดย
ก็
บุญดวงเข้า
ครบงานตลอดแจ้งหั่นละฮีตของประเพณีฮีตเก่าของหลัง บ้านเมืองเฮานี่แหละฮีตเก่าของหลังบ่ได้ปะ
โดย
อ่าก็เจริญพรเนาะ
โดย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 
อันนี้ก็ยังแต่แต่บ่ติดเพดานกับตะกะโล
โอ้คือว่าแผนของย่านี่ยังเพดานเนาะ
อ่าบ้าน เพดานกับตะกะโล
เพดานแล้วก็
ตะกะโล
กระเบื้องหรือกะโหลเนาะพี่น้องเนาะ
เอ่อกับกระเบื้อง
โดย โดยโดยโดย
เบื้องสีแล้วก็ยังประตูนี่แหละก็ยังหลายอย่างอยู่แล้วก็คอยเป็นคอยไปหั่นแหละ
โอ้ โอ้ยังหลายอย่างอยู่เนาะ โดยโดย
ก็คอยเป็นคอยไปเรื่อยๆช่วงนี้วัตถุก็แพงเด้ก็ก็อยากยากแน่สร้างอ่าก็คอยเป็นคอยไป
อืม ก็บ่เป็นหยังเนาะบัด
กสาธุโมทนานำมลเจ้าภาพเจ้าศรัทธามุสุขูสุคนเด้อที่ร่วมประกอบส่วนผู้ละหาผู้ละสิบ
โดย โดยโดย
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
โดยโดย
รุ่งเรืองในพุทธศาสนาให้บุญคำรักษาคุณพ่อคุณแม่ปกปักรักษาอยู่มันขวัญยืนมุสุขูสุคนเด้อ
สาธุ โดย
เจริญพร
โดยย่าก็ขอให้
อ่า
อันปกปักรักษาวัดแห่งนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ สา
อืม
ธุปัญญาเพิ่นสร้างพี่น้อง โอ้ก็สร้างไว้มาประจำวัดนี่จักปีแล้วย่า
สี่ปี
สี่ปีโอ้พัฒนาเป็นเนาะ
มีแต่อย่าง มีศาลาประตูโค้งหอกอง
อื มประตูโขง
กุฏิแล้วก็เทปูนนี่แหละ
โดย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 
ห้องน้ำห้องน้ำนำ
โดยโอ้นี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
อืมนี่ละสื่อเจ้าภาพมูลศรัทธาเพิ่นโมทนานำ
โอ้รายชื่อเจ้าศรัทธานี่เนาะพี่น้อง
มีทั้งของตนญาติโยม
หอกองบ่บ่เสียงซูมกองเข้ามาให้เบิ่งเนาะพี่น้องนี่นี่สิอยู่ประมาณนี้นะพี่น้อง ก็บ่เสียงก็ คือสิบ่ได้อ่านให้พี่น้องฟังเนาะพี่น้องก็จะอ่านออกอากาศอยู่ หลักๆก็มาจากการเมืองใหญ่เนาะ ยู เอสเอ
อ่ายู
เนาะพี่น้องเนาะสหรัฐอเมริกานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ
เอสเอ พร้อมทั้ง บ้านกระชิดมิตรใกล้เคียงทั้งฝั่งไทยฝั่งไทย
โดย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 
อืม มาพี่กันมาพี่
เฮ้ยประตูโค้งได้ยังไง
ประตูโค้งเพิ่นก็
ดูกันลัง
ประตูโค้ง
โอ้สร้างพร้อมกันไว้พี่น้อง
หอพระก็แม่นหอพระอยู่ทางพุ่น
หอพระ
หอพระแล้วก็ศาลาพุ่นแล้วก็เทปูนแถวชิมแถวนี้ก็เทปูน
โดยโดย โอ้
เอาพระแล้วก็ขั้วได้
เอิ้นครัวเอิ้นครัวนี่ครัวอีก
ที่ว่าเขตเขตที่เห็นนี่ย่าคำย่ามาจับประจำ
แม่แม่นที่แม่นละ
พรรษาอยู่นี่แหละสร้างเบิด
แม่นเบิดทั้งปูน
โอ้พี่น้อง
นับแต่บาเบิร์นปนนอกบนนัง
แม่นเบิดเลยพี่น้องเพิ่นพัฒนาใหม่บัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวได้ไปวัดไปวัดเอาไปวัดนี่เอาไปวัดนี่
นี่เนาะ
เอาทางคลิปเพิ่นนี่
นี่วัด
นี่จะไปวัด
อันนี้ป้ายวัดนี่เพิ่นก็เป็นผู้สร้างพี่น้องเลย
ขาดแต่ ขาดแต่นาเขต แล้วแต่ชาวบ้านเขต
อื้อฮือ
ลืมชัยนะ ลืมชัยนะย่าให้ลืมชัยนะ
พี่น้องเนาะ <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าแล้วสี่ตีนยังฮู้พลาดนักปราชญ์ยังฮู้ผิดบัณฑิตยังยังหลงๆลืมๆเนาะพี่น้องเนาะ
ลืมแล้วเออ
โดย
ขึ้นขึ้นบ่เราบ่บ่เราเท้าใหญ่เลยมาขึ้นบ่อย่างขึ้นเนาะขึ้นแน่นอนเราตัดต่อไปแล้วเนาะ
ทางไหน
ได้ทางต่อเด้ เขากอกไม่ได้กอกมันสิเรื่องแบบนี้
โอ้พี่น้องอยู่วัดเพิ่นมีต่ออีกเด้พี่น้องเด้อ เบิ่งสิดึงมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ต่อเพิ่น
มีต่อ
นี่เนาะพี่น้อง
อยู่แต่พ่อแม่ย่ามาบวชแล้วนี่
โอ้ยังบ่ห่าง
แม่ย่าบวชสี่ปีก็สี่สี่เทื่ออยู่กกเดียวนี่
ยังบ่ห่างยังโอ
เออแต่ก่อนอยู่นี่อยู่นี่ย้ายมาอยู่นี่นี่
้ โอ้เคยเคยอยู่เนาะยังยังบ่ได้ห่างเด้อพี่น้อง
เคยมาอยู่ บวชบวช อ่าแม่นแม่น
อันนี้คือว่าพี่น้องบ่เซ็งขยายอย่างหนึ่งห่างต่อเนาะก็คล้ายๆคืออันพวกอันเพิ่งพวกอันนั้นแต่มันบ่แม่นเนาะคล้ายๆคือแตนนั่นแหละพี่น้อง
อ่า
เพิ่นนี่แหละสิมีแต่แม่พ่อบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เพราะว่ามีแต่แม่
มีแต่แม่ต่อ
แม่ต่อ
บ่มีวะบ่มีวะ มีมีมีแต่แม่พอเว้ยแม่ต่อ
โดยโดยโดย ก็สมต่อเนาะพี่น้องเอ้ยสมพาสมวัดบ้านอันกะลองเพิ่นนี่เนาะ
แต่แม่ เดี๋ยวตั้งกล้องช้าๆไหมจะพอช้าๆไหม
อืม
เราเราพูดแล้วคือเพื่อนเนาะ
โดยได้
เราป่ะถกก็ทำก่อนนะทำกลางก่อน
นี่ บ่เป็นหยัง
ฮะ ฮะ เนี่ยนี่ก็หน้าทางเลย
เลื่อมใสดี
นี่ก็แม่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกับพอเขา
วัดบ้านเพิ่น
งานแรกนั่น
อืม
อันนี้บวชครั้งแรกเฮ็ดตัวนี้ก่อนครั้งแรก
โอ้ตั้งแต่เป็นโจบ่สร้างนี่พี่น้อง
เป็นเป็นเป็นพระปีแรก
เป็นพระแล้วโอ้เป็นพระปีทำอิฐ
และอันนี้ก็ต่อใช้ประตูโค้งหอกล้องเลย
โอ้โดยโดย
แล้วก็เทปูนเทลินไปกับบ่อนัง
โดยโดยโดยโอ
อืมเฮ็ดไปเรื่อย
้ ก็พี่น้อง ก็เป็นสิ่งที่ที่เริ่มใสเนาะหญ้าเพิ่นสร้างนี่สร้าง
หอพระคุ้มแขน
ไว้ดีเด้อพี่น้องเนาะ
เป็นบ่อนผักบ่อนเช่าของวัดญาติโยมสักการะบูชา
อืม โอ้เป็นในหอพระเพิ่นเนาะพี่เนาะ
พระพุทธรูป อืมครับ นี่แหละ อันนี้เป็นกุฏิหลังเก่า
มันเก่าใช่
อ่าคล้ายๆกับทางบึงทะเลเพิ่นหอแจก
โอ้ โดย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 
อ่าหอแจกไม้
โปรเจกต์ใหม่นี่
อันนี้ที่เป็นเสาไม้ไม้เสาโบราณสมัยก่อนนะสิพระญาติพระเราเพิ่นเบิ่งก็ได้
โดยโดยโดย
เป็นเสาโบราณสมัยถากเอาได้บ่ได้ใส่จักรมือได้ใส่ใส่ใส่ทางเอา
โดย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 
แต่ได้ยาพาขึ้นเทิง
โดย
พาขึ้นเทิง
โอ้
หกอิสระเนี่ย
ได้แล้วนาสามสิบ
อันนี้คือเป็นเสาไม้แดงคนสมัยโบราณเพิ่นทำมาขี่กัน
โอ้ เอาไม้แดงพี่น้อง
เอาเคียนแก่ได้ เอาเคียนแก่คนก่อน
ไม้แดงนี่หมายความว่าไม้เป็นแก่นเด้อพี่น้องเนาะแล้วก็สิไปค่อยเป็นเป็นราคาพร้อมเด้อพี่น้องนะ
แมน อืมเป็นราคา
ซุมื้อนี้หาหาบ่ได้แล้วใหญ่ส่ำนี้เนาะเพราะว่ามันมีแต่แก่นเนาะพี่น้องเนาะ
หายากแล้ว
อันใหม่ก็ยุ่งโทรหาข้างไว้
นี่เนาะ เหลือแต่บ่เป็นไม้ขะยูงติ
อืม อืมมันมันเป็นเขาเป็นไปดูเขายุ่งนะครับ
อันนี้หญ้าคือหยังนี่หญ้า
อันนี้เป็นบอนเทศนา
โอ
เรียกว่า
้
บอนเทศ เอิ้นว่า อ่าธรรมะหอธรรมะเทศนา
หอธรรมาสน์ หอธรรมาสน์เนาะ โดยโดยโดย
ในยามบุญยามศีล
โอ
หรือว่าบุญพ้ระเวทหรือว่า
โอ
หรือว่ามีมีงานเทศมันคือเทศในสมัยก่อนคนโบราณประเด็น
้ โอ้เพิ่น เพิ่นเลยสิขึ้นไปเทศน์อยู่หั้นเนาะหญ้าเนาะโดยโดยโดย
แมนสมมุติว่ามีเทศเทศงานเพียงกาเขาเพิ่นมุ่นเทศเขาเขามีบอลขึ้นเทศอยู่นี้
โดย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 โอ้
เพิ่นว่าสำนักเทศเทศนา
โอ้โดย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 
อ่า แต่ว่าส่วนใหญ่ก็สิเทศอยู่ลุ่ม
โอ้
อ่า
เทศนาคือ
อันนี้เป็นบอล ไหว้พระสวดมนต์
โดยโดยโดยอันนี้เป็นหอแจกเพิ่นเนาะ
บอลไหว้พระสวดมนต์บอล ตักบาตรจานน้ำบอลไหว้พระหับศีล ตัวนี้
หอธรรมาสน์หอเทศน์พี่น้อง
พอแจกเก่า กะสิหกเนี่ยยังบ่ทันเอาใหม่มืออื่นนี่เอาใหม่เนี่ยยังบ่ทันใหม่ เนี่ยอันนี้เสาเก่าไม่แดงนะเก่า
ไม่แดงนี่จะไม่แดงนะพี่น้อง ก็
พี่จะได้วิวพี่พี่มาหลอกพี่จะได้วิว
สูสีกันกับมัน หอแจกบ้านบึงทะเลเด้อพี่น้องเด้อความดึกดำบรรพ์นี่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
บึงทะเลใหญ่กว่านะทะเลใหญ่กว่า
แต่ว่าของวัดบ้านเพิ่นเลยสิมุงสังกะสีพี่น้อง
แม่น
นะ
เดี๋ยวได้บรรยากาศได้เนี่ยบรรยากาศงานได้เนี่ยในต่างเลยเนี่ย
อืมงามเนาะ โอ้ยวัดหญ้านี่งามสวยสดงดงามอยู่แล้วศรัทธาก็หลายเนาะ
โอ้เกาะงานแจกนะ
โอ้โหเพิ่นพี่น้องเนาะ ป๊าดที่โธ่ มื้ออื่นนี่เจอกันเด้ออยู่นี่
บุญกองเข่า อืม
นี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ศิลป์พี่น้องงาม
อืม
งามหลายเด้อพี่น้องนะแกะสลักก็งามเนาะเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นที่แปลกใจของ ของอันของบ่เซงอยู่เนาะแต่บ่เซงก็สิสอบถามเบิ่งย่าเพิ่นผู้ตอนวัดเนาะ ก็ นั่นน่ะย่านี่คือ
อันนี้ก็เป็นฐานใหญ่ฐานมหาเวิร์น
โอ้ยามายาทานมหาเวิร์นเนาะ
อ่าต้นกำเนิดของเพิ่นน่ะเกิดอยู่ บ้านกะลอง
โดยโดยโดย
บ้านกะลองเมืองพระลานชัยเพิ่นก็ได้ไป บวชเป็นพระภิกขุอยู่กรุงเทพมหานคร
โอ้
เพิ่นก็ได้ละสังขารนิพพานก็เลยได้เก็บเอาอัฐิของเพิ่นมาอยู่นี่
โดยโดย โอ้ โอ้
เพิ่นบวชได้แปดสิบเอ็ดพรรษา
โดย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  โดยโดยโดย
อืมแปดสิบพรรษาเพิ่นบวชได้
โอ้ ว่าว่าง่ายๆคือเพิ่นนี่มัน
อ่า
อันอันอันประจำประจำอยู่อยู่ฝั่งไทยบ่
อยู่ฝั่งไทยอยู่อยู่อยู่กรุงเทพมหานครแต่เพิ่นน่ะเป็นคนลูกหลานของชาวเมืองพะลาน
โดยโดยโดย อยู่กรุงเทพมหานคร โดยโดย
ของบ้านกะลอง
โอ้โดยโดยโดย
อ่า เพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ได้
ญา
ละสังขารสิ้นนิพพานอยู่พุ่น
อยู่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 กรุงไทยฝั่งไทยเลยโดย
อยู่กรุงเทพก็เลยลูกหลานทั้งทั้งกะลองเมืองพะลานเลยขออัฐิเพิ่นมาไว้อยู่นี่
โอ้โดยโดยโดย
เลยก่อธาตุให้เพิ่นอยู่
โอ
มูล้ค่าตกอยู่ ค่าสร้างหก สิบกว่าล้าน
เว้าแล้วกับพี่น้องคือว่าเจ้าของวัดป่านนี่เองเนี่ยพี่น้องนะบ่าวเสียงสิดึงสิดึงอันกองซูมซูมเข้ามาให้เบิ่งเนาะรูป รูปญาทานใหญ่มหา
ยาทานทองเวิร์น
ทองเวิร์นนะพี่น้องนะ กาบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเนาะ
ที่
ที่ว่าเข้ามาชมเห็นคลิปเห็นช่องวิดีโอของบ่าวเสงนี่ก็สิคิดสิพบอัน คิดอันฮู้อยู่เนาะคิดสวดฮู้อยู่เนาะนี่เนาะนี่เนาะ
เคยบวชเคยทำเฮียนเพิ่น
ญาทานใหญ่เนาะมหาเวิร์นอันทองเวิร์นเพิ่นเนาะ ธรรมทิโนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ การนี้เป็นวัดของเพิ่นสร้างแต่ต้นๆนะพี่น้องเนาะก็ก็ก็ได้เนาะ ก็ โดยก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเนี่ยที่นำโดยที่นะที่นำพาเที่ยววัดเนาะ
อ้าวเจริญพรนี่เจริญพรเจริญพร
ก็โอเคพี่น้อง
สาธุสาธุ สาธุ
พี่น้องที่ว่าเข้ามาชมช่องชมคลิปวิดีโอของบ่เสงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็จบ ก็จบสิ้นไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นญาญาเพิ่นพาอันบ่เสงนี่นำเที่ยวรอบๆวัดเพิ่นและความเป็นมาของวัดเพิ่นเนาะแล้วก็ที่ว่าเพิ่นสร้างเนาะพี่น้องเนาะ กาพี่น้องท่านใดที่เข้ามาชมช่องชมคลิปวิดีโอของบ่เสงเนาะที่ว่ามีน้ำใจใส่ศรัทธาเลื่อมเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะเข้ามาได้อยู่ที่วัดบ้านกะหลองเนาะเมืองพะลานไสแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะที่ว่าชมช่องของบ่เสงแล้วเนาะ ยังมาทำบุญทำกุศลเนาะไปพร้อมๆกันกับบ่เสงก็ได้เนาะก็ก็ขอเชิญชวนเนาะพี่น้องเนาะก็มาร่วมแห่งร่วมใจปกปักรักษาพุทธศาสนาของเราเฮาไว้เนาะ กับพี่น้องเขาขอขอบคุญขอบคุณขอขอบใจหลายๆบรรดาท่านที่เข้ามาชมช่องชมคลิปวิดีโอของบ่เสงเนาะตั้งแต่ต้นจนจบโดยที่บ่ได้เลื่อนผ่านไปใดจุดใดเนาะพี่น้องเนาะ ขอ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 บมกขอบใจหลายๆเนาะพี่น้องเนาะท่านที่เข้ามาชมนี้พี่น้องที่เห็นคลิปนี้เนาะก็ขอให้ได้บุญได้คุณไปพร้อมๆกับบ่เสงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ท่านใดกำลังเดินทางขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพท่านใดทำมาค้าขายขอให้ค้าขายง่ายมือขึ้นได้เด้อพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะพี่น้องเนาะ แต่สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสุขสบายดีจงเกิดแม่แก่ทุกๆท่านก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง